Strategy เดิมชื่อ MicroStrategy เป็นบริษัทซอฟต์แวร์วิเคราะห์ข้อมูลองค์กรที่เปลี่ยนกลยุทธ์หลักมาเป็นการถือ Bitcoin เป็นสินทรัพย์สำรองในงบดุล ภายใต้การนำของ Michael Saylor ผู้ร่วมก่อตั้งและประธานบริหาร ซึ่งมองว่า Bitcoin เป็นทองคำดิจิทัลที่ช่วยป้องกันความมั่งคั่งจากเงินเฟ้อ ณ ไตรมาส สอง ปี สองพันยี่สิบห้า Strategy ถือครอง Bitcoin จำนวนมากถึง หกแสนสองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด BTC กลยุทธ์นี้ส่งผลให้หุ้น MSTR มีผลตอบแทนสูงกว่า Bitcoin อย่างเห็นได้ชัด โดยในช่วง สาม ปีที่ผ่านมา MSTR ให้ผลตอบแทน หนึ่งพันแปดร้อยเปอร์เซ็นต์เทียบกับ Bitcoin ที่ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์หรือในปี สองพันยี่สิบสี่ หุ้น MSTR โตเกิน สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์บริษัทระดมทุนเพื่อซื้อ Bitcoin ผ่านการออกหุ้นกู้แปลงสภาพ หุ้นบุริมสิทธิ์ และการเสนอขายหุ้นในตลาด โดยมี BTC Yield เป็นตัวชี้วัดการเพิ่มจำนวน Bitcoin ต่อหุ้น อย่างไรก็ตาม หุ้น MSTR มีความผันผวนสูง และมักซื้อขายในราคาพรีเมียมเหนือกว่ามูลค่า Bitcoin ที่ถือครองอยู่จริง เช่น เคยมีพรีเมียม สองจุดหก เท่าในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสี่ นักวิเคราะห์บางราย เช่น Kerrisdale Capital จึงเลือกกลยุทธ์ Long BTC slash Short MSTR โดยมองว่าพรีเมียมดังกล่าวไม่สมเหตุสมผล และมีโอกาสปรับลดลง ผลการศึกษาพบว่า Bitcoin เป็นตัวขับเคลื่อนข้อมูลหลักสำหรับราคาหุ้น MSTR แม้กลยุทธ์นี้จะมีความเสี่ยงจากการใช้ leverage และการเจือจางหุ้น แต่ก็มีปัจจัยบวก เช่น โอกาสที่ MSTR จะถูกรวมเข้าในดัชนี เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ซึ่งจะเพิ่มเม็ดเงินลงทุน นอกจากนี้ยังมีบริษัทอื่น อย่าง Metaplanet ของญี่ปุ่น ที่ใช้กลยุทธ์คล้ายกันและเติบโตอย่างรวดเร็ว ผู้เชี่ยวชาญชี้ว่า การลงทุนใน MSTR ต้องเข้าใจทั้ง Bitcoin และวิศวกรรมการเงิน และแม้มีความเสี่ยงสูง แต่ Michael Saylor เชื่อมั่นในศักยภาพของ Bitcoin ที่จะทะยานขึ้นอย่างรุนแรง God Candle ทำให้การลงทุนใน MSTR เป็นทางเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่เข้าใจ Bitcoin อย่างลึกซึ้ง และยอมรับความเสี่ยงได้